จะออกป่าวะเนี่ย สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับหมึกดำในช่องหมึกดำชวนชิมนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องโกนหนวดหรือที่โกนหนวดนะครับก็คือเป็นแบบเหมือนแบบแบตเตอรี่เลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจโกนหนวดมากๆเลยแล้วก็แฟนผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะบ่นมากเลยว่าหนวดมันยาวมากเวลาแบบ หอมแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะทิ่มแล้วก็ตำแก้มเขาก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชอบนะครับผมเนี่ยก็ขี้เกียจโกนหนวดปกติผมจะใช้แบบนี้นะครับในการโกน นะฮะโกนแบบอย่างนี้เลย ซึ่งแบบว่า มันจะติดตรงเนี้ยนะครับ ผมก็เลยเมื่อวานผมไปเดินห้างมาแล้วก็มาเจอ เครื่องเครื่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลย เชง นี่นะครับผม ก็คือ แบตเตอรี่โกนหนวดนะครับ ตัวนี้ขายที่ร้าน DIY ผมซื้อราคาที่ว่าถูกที่สุดเลย ตัวนี้ราคา131 บาทนะครับซึ่งถือว่าถูกมากแต่มันมีราคาที่ว่ามันแพงกว่านั้นนะครับแต่ว่าผมเนี่ยกะว่าเอามาลองดูก่อน ว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ด้านในเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับอันนี้ผมซื้อมาจาก DIY นะฮะก็คือราคา131 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยความจริงมันมีราคาที่สูงกว่านั้นแต่ว่าผมเลือกตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันถูกดี นะครับเอามาลองเซิร์ฟดูก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะครับ เปิดดูก่อนว่า ด้านในเขาจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับ นี่เปิดขึ้นมาแล้ว ก็ด้านในเนี่ยก็จะมี แบตเตอรี่นะครับก็คือ1อันนะครับ1อันเลยแน่ๆเลยเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนแล้วก็ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จสำหรับแบตเตอรี่นะครับ1อัน สายชาร์จนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็น ที่รองหวีนะฮะผมคิดว่าน่าจะใส่ตรงนี้นะครับ สำหรับแบบว่า คนที่จะไม่ให้มันไอ้นี่เกินไปไม่ให้มันสั้นเกินไปนะครับแล้วก็มี แปรง แปรง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหนึ่งอันนะครับแล้วก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น น้ำมันจักรนะฮะสำหรับแบบว่าใส่ตรงนี้แล้วก็ แปรงเนี่ยน่าจะแบบว่าเอาไว้แปรงเวลาแบบ เสร็จแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายให้ดูเลยว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับผมก็ เนี่ยนะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนเพราะผมไปชาร์จไปแล้ว ใช้ได้ งั้นเดี๋ยวผมขอลองใส่อันนี้ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะ เตียนจนเกินไปเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบโกนหนวดที่มันเตียนๆเท่าไหร่ หน้ามันจะดู ผมลองดูก่อน เข้าวะ เดี๋ยวก่อนดู แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอไปหยิบกระจกก่อน ก็โอเคครับผมได้กระจกมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูก่อน เพราะว่า มันมองไม่เห็นนะฮะ มันจะออกป่าวะเนี่ย ถามว่า ตัดดีไหม ผมก็ลองตัดดูก่อน จะไม่ได้ มันสั้นไหมอ่ะ สั้นไหมเนี่ย แบบ มันสั้นไหม สั้นนะ ชิบหายแล้วเต็มเตียงเลย แฟนผมต้องบ่นแน่เลย ผมดูแล้ว สั้นไหม เดี๋ยวผมดูก่อน สั้นยัง หรือยังไม่สั้น สั้น สั้นยัง สั้นยัง ไม่สั้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองแบบว่าที่ไม่มีไอ้นี่เลยละกัน เดี๋ยวผมลองใต้ๆก่อนเพราะว่าไม่รู้มันจะหนีหรือเปล่า อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ ได้อยู่ ก็ เดี๋ยวลองใส่ก่อนดีกว่า ผมว่า ลองแล้วมัน น่าจะได้เท่านี้แหละครับก็ สำหรับคนที่แบบว่า ชอบโกนหนวดแบบว่า ให้มันเหลือตอๆนะครับก็น่าจะประมาณขนาดนี้แต่ถ้าเกิดแบบว่า อยากให้มันเตียนๆเนี่ยก็เอาอันนี้ออกนะครับส่วนไอ้อันเนี้ย พอเราใช้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อ นะฮะเราก็มาแปลงๆนี้หน่อย นะครับ ก็ สำหรับผมเดี๋ยวผมดูก่อน เอาข้อนี้ก็น่าจะโอเคแล้วกันนะครับ สั้นกว่านี้เดี๋ยว <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไป กวาดบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ค่อนข้างเยอะมากๆเลยขยะหนวดผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกลับมาแล้วแฟนจะบ่นนะครับ ก็ยังไงคลิปหน้านะครับผมจะมาทำอะไรหรือรีวิวอะไรหรือจะมีแอปอะไรที่มาสอนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับหมึกดำชวนชิมช่วงนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปใหม่ๆคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมขอบพระคุณมากสำหรับเพื่อนเก่าที่ยังติดตามนะครับแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นผู้ติดตามนะครับผมเนี่ยก็จะพยายามกลับไปหาทุกคนเลยยังไงสำหรับวันนี้หมึกดำชวนชิมขอลาก่อนสวัสดีครับ